กับขอบคุณท่านประธานในอย่างสูงครับผมนพพลเหลืองทองนาราครับสมาชิกสภาผูา้แทนราษฎรจังหวัดพิษโลกพรรคเพื่อไทยคนผมพีลามครับผมเองขออนุญาตที่จะมาหาลือนะครับกับท่านประธานเพื่อได้แก้ไขความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องนะครับเรื่องแรกนะครับ นั่นก็คือในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลศรีพิลมนะครับได้มีหนังสือนะครับเลขที่พรลเจ7 0 0 0 5นทพหสี่สองนะครับลงวันที่18กรกฎาคมสอง8นห้าอหดนะครับในเรื่องที่ขอให้ทางโครงการส่งน้ำและเมืองสายมน่านนะครับได้เข้าไปสำรวจพื้นที่ในหมู่ที่สองบ้านทางงามอำเภอพุมพิรามนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยใช้เป็นเส้นทางในการสัญจรขนอุปกรณ์เข้าไปทําที่ประตูน้ำนะครับบ้านคลองขอนซึ่งชํารุดทรุดโทรมไปอย่างมากนะครับก็ขอ ให้ท่านประธานได้ส่งเรื่องให้ทางกรมชนประทานนะครับเคยโครงการส่งน้ำยมนานเนี่ยนะครับได้เข้ามาสำรวจสองนะครับในเรื่องของข้าวนาปังนะครับผมเองนะครับได้พยายามทวงถามในเรื่องของข้าวนาปังเนี่ยนะครับมาตลอดนะครับเป็นระยะเวลาเกือบครึ่งปีแล้วนะครับนับตั้งแต่วันที่ยี่สมบภาพันสอง5 6 8ห้าร้อยหกสิบแปดนั่นคือเป็นวันแรกที่มี คณะอนุกรรมนิการนะครับนขฝ่ายการตลาดเนี่ยนะครับได้ออกมาตรการช่วยเหลือออกมาแต่มาถึงวันนี้แล้วเนี่ยไร่ล,ละพันเป็นอย่างไรเนี่ยนะครับผมอยากให้รัฐบาลได้ออกมาบอกนะครับจะเอาอย่างไรถ้าเกิดไม่มีก็คือไม่มีนะครับถ้าเกิดมีก็บอกว่ามีแล้วจะได้เมื่อไหร่นะครับขอคําตอบเพียงเท่านี้แหละครับสอนะครับ,นรบในเรื่องของนาปีในวันที่26 มิถุนายน2568นะครับคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบขเนี่ยนะครับได้ประชุมและมีมติออกมาในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร,กรผู้พบปลูกข้าวนะครับในฤดูนาปี2568เนี่ยนะครับในมาตรการนั้นเนี่ยมีหนึ่งนะครับในส่วนของการช่วยเหลือเป็นเงินเนี่ยนะครับไล่ละ1,000บาทไม่เกิน10ไร่นะครับผมเองขออนุญาตให้นบขเนี่ยได้มีการทบทวนเพราะการปลูกข้าวในฤดูนาปีกับนาปังเนี่ยนะครับจำนวนของ ชาวนาที่พ่อปลูกเนี่ยพื้นที่เนี่ยมีมากขึ้นเพราะฉะนั้นขอให้ขยับพื้นที่จากสิบไร่นะครับเพิ่มขึ้นไปนะครับและสองนะครับในส่วนของออการแบ่งจ่ายขออย่าให้มีการแบ่งจ่ายนะครับไร่ละห้0ร้อขอให้เป็นการตัดสินใจของพี่น้องเองนะครับและสุดท้ายเนี่ยในเรื่องของพายุวิภาท่านสสพนสิริท่าน สสวรุษท่านธนุศักดิ์ท่านกฤษณาท่านลวีเนี่ยนะครับพวกเราทั้งหมดเนี่ยรวมทั้งในพิโลกเนี่ยนะครับเราเป็นห่วงมากนะครับเพราะวันนี้เนี่ยแม้ว่าพายุวิภาเนี่ยจะลดระดับลงเป็นดีเพสชันแล้วแต่ตอนนี้เนี่ยทั้งในพยาวในน่านในจังหวัดน่านนั้นเนี่ยน้ำท่วมทุกจุดที่มีจุดวัดน้ำเนี่ยสี่ถึงห้าเมตรและน้าตรงนี้เนี่ยจังหวัดน่านจะลงมาที่เขื่อนศิริกิจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ทาง รัฐบาลเนี่ยนะครับได้เตรียมรับมือและขอให้ประสานในพื้นที่โดยเฉพาะผู้ทแทนรัศดรให้มีความสําคัญบ้างนะครับเราพวกเรารู้พื้นที่ก็ดีและส่วนทางอําเภอสองอำเภอจังหวัดพยาวเนี่ยนะครับนั่นก็ฝนตกเช่นกันที่อําเภอสองวันนี้น้ําล้นตลิ่งแล้วจนทําให้ณปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับมีพื้นที่ประสบภัย39จังหวัดนะครับทั้งหมด39จังหวัดกับอีกร้อยหกสิบเก้าอำเภอนะครับสองพันนะครับ สองพันกว่าหมู่บ้านนะครับขอให้รัฐบาลเนี่ยได้ตั้งหลักให้ดีนะครับว่าจะทําอย่างไรและขอให้รวดเร็วด้วยนะครับขอบคุณมากครับ